พันนลายพี่เสียแขนซ้ายน้องเสียตา พี่ต้องรันทด หมดท่า มาเสีย ทั้งตาทั้งแขน ไม่เป็นไรลูก
สิ้นเนื้อ สิ้นตัว กันทั้งผัว ทั้งเมีย
แม่นวล
ไอ้ อาธิราชทำเสื่อมเสีย คิดแล้วเมียก็แค้น เราต้องถูกเนรเทศออกจากเขตพรหมนคร ต้องจากอาภรณ์ที่ผู้ ที่นอนคู่ กันบนแท่น
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ต้องจากแผ่นดิน สิ้น ดี ไปอย่างไม่มี พรมแด
เสด็จพ่อเสด็จแม่
น ไปไหนลูก
โอ้ ทั้งสอง ต่างก็มอง หน้ากัน เรารักกันมา ผนึก กันให้ เป็นปึก เป็นแผ่น
พ่อขอโทษ
เห็นพ่อกอด รักแม่ ท่านก็แย่ ทั้งสอง ส่วนพี่จะกอดประคอง จะกอดน้องไว้แน่น พ่อแม่ก็โศกพี่น้องก็เศร้า มันถึง ข่าวขาดแคลน
กลายเป็นครอบครัว